นี่นะครับ คือบรรยากาศริมน้ำนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน โอ้โห แค่นี้ก็คือ เป็นเหมือนโรงเขียงนานะครับเนี่ย ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นบ้านของพี่ประเชิญนะครับ เป็นบ้านของพี่ชายแกนะฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้นะครับก็เป็นเหมือนเป็นป่านานะครับเนี่ย โอ้โหบรรยากาศตอนเช้านี่คือหาไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นบ้าน บ้านทรงเก่าสังกะสีครับที่ว่าน่าอยู่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ได้พักกันที่นี่นะครับเนี่ย นะครับตอนนี้ผมก็ได้ลองเดินมาที่ ท่ามกลางของ ที่ดินข้างหลังนะครับเนี่ย นี่นะครับก็คือโรงเรือนที่เขาเก็บของนะครับในตอนเช้าเราเห็นก็เป็นเห็นที่เราชัดมากนะครับเพื่อน ทีนี้ก็จะเป็นแปลงผักธรรมชาติของพี่ประเชิญนะครับที่แกทำกับข้าวให้เรากินเมื่อเช้านะครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยคือความฝันเป็นเป็นเป็นฟาร์ม ที่นี่ชื่อว่าฟาร์มลับนะครับผมเป็นเป็นเหมือนโฮมสเตย์แล้วเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มที่อยู่ในฝันผมที่อยากมีอย่างนี้บ้างเลยนะครับเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ใครหลายๆคนอยากอยู่ว่าเป็นบ้านเหมือนบ้านกลางทุ่งขนาดนี้นะครับเพื่อน โอ้โห นี่ครับคือที่ดินของพี่ไปเชิญนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับ โอ้ยอากาศสดชื่นมากเลยนะครับแบบว่าหาที่ไหนไม่ได้นะครับถ้านู้นนะครับก็เป็นแบบเชิงภูเขาแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวจะแพนกล้องให้เพื่อนดูฝั่งนู้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้นะครับเราก็ รอตื่นกันให้เรียบร้อยแล้วครับเพราะเรามีนัดกับน้องอันต่อครับเพราะว่าวันนี้น้องอันเราแล้วคือช่องไปเที่ยวกับน้องอันเขาจะพาผมไปขี่วิบากกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเขื่อนหรือไปตรงไหนเพราะว่าตรงนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับ ที่ว่าน้องอันได้ได้พาผมมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นที่นะครับเพื่อนอ่าโอเคไปเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วทำพลายอะไรอะไรเรียบร้อย แล้วเราก็ค่อยไปท่องเที่ยวกันเพื่อจะไปขี่วิบากครั้งแรกของผมกันเลยนะครับเพื่อน อ่าไปไปกันดีกว่า น้องอัน
ตื่นแล้ว
เอาตื่นแล้วจริงเหรอ
ใช่
เออ
แค่
เออดูตอนแรกตอนแรกที่นี่สว่างเร็วมากเลยอ่ะพอตื่นมาดูน้องอันเอ้ยน้องอันหลับปุ๋ยเลย
จริงเหรอ
เออเราปุ๋ยจริงๆ
ตีห้าเหรอ
ตีห้าครึ่งอ่ะอย่างกับอย่างกับเจ็ดโมงเช้า
โห
เออ
ขนาดตีสองยังสว่างเลยเนาะ
อ่ะตีสอง ตีสองนี้นะครับก็เราเดี๋ยวเรารอน้องอันตื่นให้สักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำ เดี๋ยวที่ดูพี่ประเชิญนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้กำลังนึ่งข้าวเหนียวอุ่นข้าวเหนียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม อันนี้คือซุ้มซุ้มไฟที่เขาเผาถ่านใช่ไหมครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะพี่เราไม่เคยไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืมเราเรียกอะไรก็ได้ครับตามที่เราเข้าใจ
อ๋อ
เรียกได้หมด
คลาสสิกมากเลยพี่ชอบมากเลยตื่นมาเห็นควันในความมันไอของต่างจังหวัดเลยพี่ อ่า น้องอันไหนดูหน่อยสิตื่นมารู้สึกไง
โห อ้าวชิบหายเลย
เอ้ย เอ้ยใช่เหรอ
ร้อนอยู่นะ
เนี่ยนะครับสาววิบากต้องนั่งคู่กับรถวิบากกันนะครับเนี่ยรถวิบากคู่ใจสองคันนะครับ เอออ่ะเดี๋ยวเราก็ตื่นกันเนาะเดี๋ยวเราไปกิน
เราก็จะไปบดกาแฟกันจ้ะ
บดกาแฟกาแฟกินคงกินข้าวกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวดีกว่า โอ้ยมาตื่นจริงกันแล้วเนี่ย
ตื่นแบบจริงจัง
หน้าสดใสมากเลยตื่นมาดูดิ
โห โอ้
อ่า
สดใสสุด
นี่ควันไฟนะครับ
ๆอันนี้เราก็จะบดกาแฟ
หน้า อ๋อกำลังนี้คือวิธีการบดกาแฟใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
อ๋อ
กินกาแฟตอนเช้าแล้วก็จะพาไป ขี่รถเล่น
อ๋อพาไปขี่รถเล่น
ใช่แล้ว
นั่นคือลองขับไปบากครั้งแรกดูดิว่าจะได้หรือจะล้ม
ไป test ก่อนเลยอะตอนเนี้ย ไป test ก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว test เดี๋ยว test
อยากเห็นบรรยากาศดีๆแล้วก็บ่ตื่นมาเบิ่งตอนเช้า
น้องอันตอนนี้ทำอะไรอยู่
หั่นหมูจ้ะจะทำผัดกะเพรา
อ๋อทำผัดกะเพรากินใช่ไหมโอ้รถวิบากโคตรแรง
ใช่
นี่เราก็กินผัดกะเพราหมู
กินข้าวเช้ากันก่อน
เราเราค่อยค่อยออกไปกัน
ใช่แล้ว
นะครับ แม่บ้านสีเรือนเลยเนี่ย
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้พี่เชฟซื้ออะไรมา เอาพี่พี่พี่ได้ไปซื้อกระเทียมไปไหนมา
เดี๋ยวในหมู่บ้านครับ
โอ้หมู่บ้านข้างในใช่ไหมพี่
ครับ
เฮ้ยน่าน่าลองไปดูบ้างนะว่าข้างในเป็นยังไง เป็นหมู่บ้านบ้านไม้หรือเปล่าพี่
ไม่ครับบ้านหมู่บ้านธรรมดา
อ๋อนึกว่าเป็นบ้านไม้เหมือนแบบทรงชาวบ้านกะลงกะเหรี่ยง เผื่อเผื่อเผื่อแวะเข้าไปดู
ไม่มีแถวนี้ไม่มี
เอาไม่มีเหรอพี่นึกว่ามี
มีแต่บ้าน ปกตินะครับ
อ่า
ได้รูปจักรูปน้องอ่านมาเนาะมื้อนี้ ฝากพี่ถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้
ฝากมันไม่น่าจะได้
เราก็ถ่ายกันเลย
ตรงนี้เราก็จะไปหินทางสีนะจ๊ะ ดูแดด
แดดร้อนมากเลยนี่น้องอาจจะพาไป
เออ อันนี้พร้อมแล้ว
อ่า
คุณล่ะ
อ่าพร้อมแล้วเหรอ
คุณล่ะ พร้อมกันหมดแล้ว เจอกันที่หินทางสีค่ะ ตูดให้หน่อย
นะ น้ำเติมน้ำมันนะครับเนี่ยอึ๊บ ค่อยๆไป
ร้อยหนึ่ง
นี่นะพี่
โอ้ไฟออกหลายพูด
แม่ บอไทยพี่
โอเค แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปที่อุทยานอุทยานที่ใดที่หนึ่งนะครับ เราก็ไม่แน่ใจเพราะเดี๋ยวน้องน้องอันนะครับช่องเที่ยวกับน้องอันจะพาเราไปนะครับนี่ครับขับวิบากครั้งแรกมันมากเลยครับเพื่อนไม่น่าเชื่อว่าเราก็โดนวางยาแล้วครับ น่าจะต้องซื้อแหละครับเนี่ย ไปเลยไปเลย ครับครับครับ ไปดิ อ๋อ โอ้ย ดูดิเห็นไหมมันรักเราเนี่ย อุ้ย
เออ นั่นแหละ ถ้ามันกินด้วยกัน เออ เออ เออ
ที่ร้านกลางเต็นท์แบบ
เนี่ยสวย
มันจอดทางในเลยอยู่เด้อล่ะ
ได้คือขี่เข้าไปก็ได้
บอมาทั้งหมดนี่คือว่ามาจอดนี่
อ่าก็เก็บไปจอดไว้อยู่ แต่ที่โคตร
โอ้ที่ไม่ใช้ดี
เข้านี่ไปดีก็ไหน
วิวที่กินชาไทยที่สุด เอ้ย วิวที่เอาไหม